วันนี้นะครับผมจะมาสอนลง mod เกม Peak ที่ทำให้เกมเนี่ยมันเล่นได้มากกว่า สี่ คนนะครับผมตามที่ผมเคยทำคลิปให้กับเกม Repo นะครับซึ่งวิธีนั้นเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่ต้นเลยนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ search คำว่า Thunderstore ใน Google นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่เว็บเขาเลยนะฮะแล้วก็กดไปที่ Get App นะโอเค แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับผมดาวน์โหลด Overwolf นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นส่วนขยายของโปรแกรม Overwolf นะครับผมพอได้ไฟล์มานะครับแล้วก็ติดตั้งตามปกตินะครับผม อะไรไม่จำเป็นเราก็ไม่เอานะครับอย่างอันเนี้ย I level you league off อะไรพวกเนี้ย ปิดไปครับเราไม่อยากได้นะครับเราก็ติ๊กออกกด next เสร็จแล้วนะครับก็กดเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย วิธีลง mod นะครับจะจำเป็นต้องลงเฉพาะหัวห้องเท่านั้นนะครับ ผู้เล่นอื่นหรือว่าคนที่จอยเข้ามาในห้องเราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะครับเฉพาะ mod ตัวนี้นะพอเข้าสู่โปรแกรมนะครับเรา search ชื่อเกมนะครับผมนี่พอเราเจอปุ๊บ set default ไว้ก็ได้นะครับถ้าเล่นเกมนี้แค่เกมเดียวนะครับหรือว่าถ้า mod หลายเกมนะครับเราเลือก select เกมแล้วเราก็เลือก select profile เป็น profile default ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมสร้างโปรไฟล์ใหม่ก่อน ทุกคนก็กดที่ default เลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมเนี่ย ลงไปแล้วไง ผมก็ได้โปรไฟล์ใหม่มาแล้วนะครับจะได้ไม่ไปทับอันเก่าจะได้สอนทุกคนตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม โอเคพอได้โปรไฟล์นะครับแล้วก็ select profile เข้าไปหน้านี้เราจะไม่มี mod เลยนะครับผมอันดับแรกนะครับให้เราไปที่ get mod นะแล้วก็โหลดตัวนี้นะครับ bpin ex นะฮะกดดาวน์โหลดเลย ปึ๊บ พอได้ตัวนี้เสร็จนะครับให้เรา search ไปคำว่า unlimited นี่ นะครับ นี่เป็น mod ที่จะขยายจำนวนผู้เล่นนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ mod ตัวนี้จะเล่นได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า คนมั้งนะและ ยี่สิบห้า คนเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับแล้วก็ลงตัวนี้ไปเลย อ่าแค่นี้นะครับผมเนี่ยสังเกตนะครับ mod ตัวนี้ลงแค่ host เท่านั้นนะครับหลังจากได้ตัวนี้เสร็จนะครับเรามาเช็คที่ My Mod นะเราจะเห็น mod เนี่ยทั้งสองตัวนะครับที่ลงไปเมื่อกี้อ่าถ้ามีตามนี้แล้วนะครับเราก็กดไปที่ Modded มันจะเป็นการเข้าเกมนะครับและทุกครั้งที่จะเล่น mod นะครับผมต้องมาเข้าเกมผ่านตรงนี้เท่านั้นนะครับ วิธีสังเกตนะครับว่าเราลง mod ติดไหมนะครับให้เรากดไปที่ Host Game นะแล้วถ้า mod ตัวนี้ติดนะครับมันจะขึ้นข้อความ mod ด้านซ้ายบน แบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะ โอเคแค่นี้นะครับเราก็เชิญเพื่อนผ่าน Steam ได้ปกติเลยฮะเชิญไปเกินเกินกว่าสี่คนนะแล้วเพื่อนก็กดรับปกติเลยครับเพื่อนไม่ต้องทำอะไรเลยเราทำแค่คนเดียวนะเฉพาะคนเป็น host ก็ประมาณนี้นะครับผม และต่อมานะครับผมขอแนะนำอีกหนึ่งโปรแกรมนะ และสำหรับคนที่ชอบ mod เกมนะครับ ผมขอแนะนำเพิ่มอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยให้เรา mod เกมได้สนุกขึ้นและง่ายขึ้นอย่างมากนะครับ อย่าง Xmod โปรแกรมที่จะรวม mod และเทรนเนอร์ของเกมดังนะครับ ที่มีมากกว่า ห้าพัน เกมนะครับ ตั้งแต่เกมอินดี้ไปยันเกมระดับ Triple A เลยนะครับ ที่มีฟังก์ชันแปลภาษาเกมได้ภายในคลิกเดียว ในโปรแกรมนี้นะครับ ที่จะมี mod ให้เราเลือกโหลดได้ง่ายและมากมายนะครับที่จะสร้างความแปลกใหม่ให้ตัวเกมและเล่นเกมได้สนุกขึ้นนะครับผม และยังมีระบบตัวช่วยในการเล่นเกมนะครับ แนวกดสูตรต่างๆนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องพิมพ์สูตรหรือว่าไม่ต้องไปแก้ไขไฟล์เกมให้มันยากเลยครับผม เราแค่คลิกเพียงคลิกเดียว แถมยังมีฟังก์ชันอีกมากมายนะครับ แบบ Exclusive นะครับ เฉพาะเกมนั้นๆนะครับ อย่างในเกมอะไรไม่รู้ สามสิบสาม เนี่ย ก็มีฟังก์ชันเพิ่ม frame rate ได้ภายในคลิกเดียวนะครับผม ในเกมอย่าง Stellar Blade นะครับ ก็มีฟังก์ชันในการโหลดเซฟเกมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะปลดล็อกทุกอย่างให้เราได้ใช้ภายในคลิกเดียวเหมือนกัน และโปรแกรม Xmod เนี่ยยังมีฟังก์ชันอีกมากมายนะครับ ที่จะรอให้คุณเนี่ยได้เข้าไปค้นหากันนะครับ ที่จะเสริมประสบการณ์การเล่นเกมของคุณให้มากขึ้น ที่มีทั้งฟังก์ชันฟรีและเสียเงินนะครับ และหากคุณอยากจะอัปเกรดเป็นฟังก์ชันระดับโปรนะครับ เพียงใส่โค้ด เอ บี นะครับ ก็รับส่วนลดไปเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คุณก็สามารถเข้าถึงทุกฟังก์ชันที่ Xmod มีได้แล้วนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลย
โอ๊ยแออัดโอ๊ยแออัด
โอ้ย
โอ้ยจะติด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ ลิฟต์ลิฟต์ ลิฟต์มีถึงสี่ช่อง มึงหันไปดูข้างหลัง ลิฟต์มีถึงสี่ช่อง
แต่มันไม่ได้
ขึ้นช่องเดียวกันหมด
แค่เกิดอันเดียว
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน ไอ้ โบกัน ไอ้ไอ้ดัง ทีโมทีโมทีโม
Captain Teemo on duty.
เฮ้ย ไม่ของของมันแตกอ่ะ เอ้า ตายเลยโอ
เอา
ตายเลย
ทำกูทำไมเนี่ย
นี่ไงฮิวเอาสัตว์ ไอ้ดอกเดียวตายเลยดัง ลูกดอกดีโมแรงจัด <laughs> รอบนี้เราจะรอดไปทุกคน ไม่มีใครตกไปตาย
ไปต่อ
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง รีบไปก่อนที่ stamina จะหมด มาขึ้นมา รอให้ดึงมืออยู่ มามามาอีก มาอีก มาอีก มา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  ระวังไหล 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 คนไหล คนไหล ครับ โอ้ย เราสามัคคีกันจัด
เย้
เฮ้ย
เอาว่า
เอาว่ะ
ไม่น่าจะขึ้นไปได้ยอมแพ้
อุ้ย โหถอดถอดใจง่ายเกิน
<laughs> แม่งเอ้ย
โอ้โหหล่อลื่นเลยอะเมื่อกี้
อุทานเป็นคำพูดแบบหยาบคายมาก
หล่อลื่นโอ้ยคุยทาง
โอ้ย
เออเอา เอาบีม
อย่าลืมเล่นเหมือนเมื่อกี้ช่วยกัน ไปด้วยกันไปได้ไกล
มามามา
สวยมากเลิศมาก
ครับ
ช่วยด้วยฮะช่วยด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาเอาจับมือกูดิเพื่อน
อ้าว
โอ้ยเอาว่า ว่ามีใครตาย แต่
ไปกันต่อไอ้เบสไปแล้วเหรอ
แสดงว่าอันนี้มันใช้ได้ตลอดเลยนะนี่
มันทำเซียนเนี่ยมันก็ต้องไปก่อน
ไอ้ร้อนไอ้เหี้ยร้อนข้างล่างร้อนเป็นไฟกูติดไฟ
แล้วทำไงอ่ะ มันร้อนแล้วมันเสียอะไร
ใจ
เสีย stamina ไงก็เหมือนแบบเวลาหิวอะไรเหมือนเสียประมาณนั้น
แต่มันไม่ค่อยปีนนะมันเราต้องเดินไปถึงจุดปีนข้างหน้านู่นนะอันนี้เราแค่เดินไปอย่างเดียวอ่ะเราต้องไปเร็วๆหรือเปล่า
เราเดินตามมุมแดดได้ไหม
เพราะมันไม่ได้ทางปีนนะ
เดินตามที่มันเป็นเงาได้ไหมอ่ะ
เออ
เออตามมุมแดดเนี่ย
เออเออเดินตามเงาดีกว่า
โอ้ยเบนซ์แค่นี้คิดไม่ได้เหรอวะ เฮ้ยมีพายุทอร์นาโดด้วย ดังเหมือนมันจะกลับมาปะพายุอะ
อืมไม่มาหรอก
เออมันกลับมา มันกลับมา
ไอ้ดังมาทางเรา
ไอ้บอยโอ้โห
ไอ้ดังพายุสองอัน ดังอยู่ดีไหมเพื่อน อุ้ยเหรอ หืมหืม โห โอ้โห กูแทบตาย โอ้โหหนามเต็มตัวเลย ฮัลโหลทุกคน ช่วยดึงหนามกระบองเพชรออกจากตัวหน่อย มันดึงหนามออกได้ไหม
ได้กด E
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยบอย
เอา โอ้ยโดนอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดอ่ะติดอ่ะติดอ่ะ
มาอีกแล้ว
พายุ
ติดอ่ะโอ้
ใจเอ๋ตัวเอง
หนูเดินหนาให้
อ้าว
พายุมานะ
ข้างตรงนี้มีถ้ำตรงนี้มีถ้ำลงมานี่ ว้า
ไปด้วยเอ้ยไปด้วยเอาไอ้จุ๊บเอาเอา
ย่อลงย่อลง
โอ้โห กูตายเลย
อ่า
โอ้ยลูกไอ้นี้อัดกำแพง
ระวังนะ เฮ้ยเราไหลเราไหล
เอา
เป็นก็ตาย
โอ๊ย
สวัสดีฮะ เรามาแล้ว
กูโดนลูกกิ้งชนหลายรอบมากประมาณห้าลูกติด
โอเค
แล้วกูก็โดนพายุตาย
สองสองสาวนี่ก็ต้องชุบชีวิตคนที่เหลือนะสองสาวนะ
อีฮิ แม่งเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
อีชิบหาย
เสียงเจ็บแก้วหูมาก
เพิ่งดึงหมดเมื่อกี้
เอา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 
ไปแล้วกู ไอ้เหี้ย บีมหายไปไหนแล้วบีม ไม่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  โอ้ย บีมโดนอีกแล้ว
สู้ๆนะสองสาว
โอ้ยโอ้ย
ป้าอ้ว
เอาอีกแล้วอ่ะ
กลับมาใหม่เพื่อตายอีกรอบหนึ่ง
เอาลูกแม่ ไม่นะ ไม่นะ
โคตรเหี้ยตรงเนี้ย
ออกไป ไปไกลๆได้ไหม บีมอย่าเพิ่งตายนะ โอเค น้องตายแล้ว
<laughs> โดนอัด
โอเค ตายด้วย
โอ้ยจริงปะเนี่ย
เจอ
เรียบร้อย โคตรแย่อะไอ้ ลูกกิ้งๆเนี่ย